เข้าสู่6 ขวบอุ๊ย6 ขวบและ3 ขวบตามลำดับ นี่พี่เอวาก็กินเก่งมาก กินนมเก่งมาก ดูตัวสิดูแขนโชว์แขนเลยค่ะล่ำบึกไปก็เท่านั้นไม่เห็นเขานี่
เอา เอาเอเลี่ยนค่ะ
โอ้โหขอของเอาเอเลี่ยนหน่อยครับ
เอเลี่ยนค่ะ
มันมีแล้วไม่มีอะไรจะบอก
เอเลี่ยนค่ะ
แต่
เอเลี่ยนค่ะ
แล้วเราไปเตะลูกบอลสีเหลืองที่มีสไปอยู่ตรงนี้
เขาเท่าไหน เขาเท่า
แล้วเราไปเตะลูกบอลสีแดงแล้วมันไปโดนตรงนี้ของพี่ฟ้า
เอาแล้วขอโทษครับยัง
เออต้องไปขอโทษ
น้องพีเล่นแบบนี้ไม่เอานะ
ขอโทษค่ะพี่ฟ้าที่ทำ
อ๋อนี่หน่อยลูก อ่ะพี่วาตอนนี้กินเก่งมากแต่ว่าชอบอมข้าวใช่ไหมคะ
อ๋อ
อมข้าวแล้วเดี๋ยวฟันผุนะคะ เนี่ยดูสิไอวาอ้าปากดูสิแล้วดูมีข้าวเต็มปากไม่สวยเลยรีบเคี้ยวเร็ว แล้วตอนนี้นะอุ๊ยลูก ชิววิ่งกัม หมากฝรั่ง
นี่คือหยดได้เลยปะ
เขาก็เข้าห้อ
หยดได้เลย
ง อ่ะ
น้องพูดได้ตอนขวบเท่าไหร่คะโอ้พี่ว่าพูดช้าน่ะ คือเขาพูดแหละแต่ว่าเขาพูดน้อย ตอนที่อัญญาเริ่มพูดประมาณ อัญญาพูดได้สักขวบหนึ่งเนาะ ประมาณขวบหนึ่งอ่ะอัญญาก็จะเริ่มแบบ มัมมี่อะไรเงี้ยเริ่มพูดแล้วก็พูดมี progress ที่แบบว่า เร็วขึ้นแบบเขาเรียกอะไรต่อเนื่อง progress เขาต่อเนื่องพูดคำหนึ่งสองคำแล้วก็อยากได้อะไรก็จะพยายามพูดอะไรเงี้ยแต่ส่วนไอวาเนี่ยเขาจะเป็นสายแบบนิ่งเงียบดูซะเยอะแล้วกว่าจะพูดคำนึงจำได้เลยพูดแบบมีพูดแบบมี มีแค่นี้ พูดแบบจนทุกคนเนี่ย คุณแม่วงจรปิดคุณแม่ทิพย์ทั้งหลายก็คือเป็นห่วงนางว่านางจะแบบไม่พูดแบบพัฒนาการช้าอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันไม่เห็นขึ้นเลยอะ
ไม่ขึ้นอะไรเลยเหรอ
Hello.
เปล่ามันไม่แบบ
เธอก็ต้องวางเธอ
We
ผู้ชายตรวจโควิดเอาแผ่นมากิ้งไปกิ้งมา แล้วก็ จนแบบเราก็ถามว่าเราฟังคนอื่นมากๆเราก็เครียดโอ้ยหนูเลิกเอา มันฟาดหน้าแบบนี้ เราก็เริ่มกังวลเหมือนกันทั้งที่ในใจลึกๆก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็พูดได้อะไรเงี้ยด้วยความที่บ้านเราอ่ะมันจอแจขนาดนี้ใครจะไปทนได้อะไรคะ
มามีเอาปะปูด้วย
โอ้แล้วทีนี้ก็เลย คุณแม่บีมก็บอกว่าเราไปถามอาจารย์โชคสิเผื่อว่าจะมีวิธีอะไรมา
อาจารย์โชคคือหมอดูนะ
เอาปะปู
อาจารย์โชคคือหมอดูที่
โอ้
มีหมอดูคนหนึ่งคนเดียวในใจของมัมมี่ที่มัมมี่ปรึกษาอยู่
ให้ครับพ่อพ่อให้ครับ
ก็ปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่า แต่เขาไม่มีปัญหาอะไรนะผมก็ดูว่าคืออาจารย์โชคเป็นคนดูฤกษ์เกิดให้ด้วยไง ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเขาอาจจะพูดช้าหรือเขาอาจจะแบบขี้เกียจพูด